ขอกราบสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทั้งบ้านทุกทุกท่านเนาะค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะก็มาอยู่กับ ปู่กลางน้ำเนาะค่ะเนาะ หรือว่าปู่สามตาเนาะค่ะ เขามาแล้วฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์นะคะมื้อนี้มีญาติโยมเพิ่นถูกเลขนำปู่หลายเนาะค่ะเพิ่นก็มาถวายปัจจัยมื้อนี้ก็มี FC ฝากปัจจัยมาเนาะค่ะ อนุโมทนาสาธุเนาะค่ะเนาะ ค่ะนี่ก็ ใส่ซองมาให้ปู่เนาะค่ะเนาะ ค่ะมื้อนี้ก็สิเอาให้ปู่เด้อค่ะเด้อ FC
แต่ว่ามันแดดดิหมองนี่
ค่ะ ค่ะ
ก็ย่อย
ปู่เพิ่นสินั่งข้างเทิงบ่จ้า
ถ้าบ่ได้เอามา
เพิ่นบ่ลงแพบ่จ้ามื้อนี้
เพิ่นบ่ลง
มื้อนี้บ่ทันลงแพสิขึ้นมานั่งข้างเทิงเด้อค่ะเด้อ
ปูบ่มาดอกมื้อนี้ว่าซั่นแล้วว่า
เดี๋ยวรอปู่ แม่นบ่ มื้อนั้นปู่เพิ่นเข้าทรงได้บ่ เพิ่น ค่ะปู่อัน นมัสการเด้อค่ะ เอา FC เพิ่นฝาก
อ้าวเริ่มก่อน
ปัจจัยให้ปู่แม่จ้า
เอออ๋อก่อน
เอาเจ้าถวาย
ครับนิมนต์ครับปู่
ฝากปัจจัยให้ปู่เด้อจ้าเด้อ
สาธุให้ร่ำให้รวยให้โชคให้
เพิ่นถือกน้ำจ้าสาธ
หมันุ FC ช่อง
ค่ะ
เบิกทรัพย์
มื้อนี้ เกิดเหตุการณ์ประหลาดนะครับปู่
ให้อยู่เราบ่มายาก
โอ
เราบ่มาดอ้กช่วงนี้
สาธุเนาะ
เรารอด2-3 มื้อเลยสิออกแม่นล่ะ กับหลังเลขออกแล้วเราสิมา
มาเด้อค่ะบัดนี้ทีมงานก็ได้น้ำได้หยังมาเต็มบัดนี้
คือหมู่บ้านหลังเลขออกเรามาเราดีใจ
ฮะ
เราดีใจผู้นั้นเราหลังเลขออกเรามารถ
บ่
เออ
มื้อนี้เพิ่นสิมาบ่ค่ะ
บ่
บ่
มื้อนี้
ปู่
05เลยเหรอปู่
เออลอยขึ้นมาจากน้ำมันน่ะ
ปู่เห็นอยู่ไส
ป๊าด
น้ำข้างแพนแม่
เป็นตัวเลขเลยเหรอครับปู่
แม่มันแต่สันเห็นดิโยมก็เห็นบ่ตั้งสี่โยมได้เห็นก่อนซ้ำน่ะ
อื ม อืม
เป็นเลข05เลยเหรอครับ
แม่น
มันสร้างบาท
โยมยูทูบเบอร์ได้เห็นก่อนน่ะ
เออ
ไผมาก็เห็นที่มือ
แล้วปู่ก็เห็นเป็น05เหรอครับ
เห็นน้ำกันบ่เลยทั้งสี่เลยทั้งพระทั้งโยม
งวดนี้จะไม่สามตัวงวดที่ห้าเหรอครับปู่งวดนี้เนี่ย
จักแต่ว่าฝันได้ย้อน050มันออกเด้
ปู่ฝันบ่
มันออกตัวใดอยู่ในน้ำไปได้685 เอาตัวใด
ครับ
ฝันต่องวดบ่ค่ะ
อยู่ศาลา บ่ฝัน
อืม
เมื่อคืนตั้งใจสิฝันคักๆแน่ๆหลับก่อน
นอนบ่หลับบ่ปู่
หลับก่อน
โอ้หลับก่อนอุ้ยเสียดายได้บาดนี้
หลับก่อน บ่แม่นว่านอนบ่หลับ
คันฝันแล้วค่อยหลับไข่อยู่อันนี้ก็หลับก่อนบ่ได้ฝันที่บัดนี้
อืม
อันนี้เว้าม่วนเฮฮาซื่อเด้อโยมเด้อ
อืมหลับก่อนบ่ได้ฝัน ตั้งใจฝันคักคักแม่นบ่ค่ะ
หลับก่อนเรื่องก่อน
แต่ว่างูมาพันตัวมาพันเป็น05เหรอครับปู่ งูเหรอครับ
อืม
บ่มันขึ้นมา ข้างแท้เลย
ครับ
มันลอยขึ้นมาเลยบ่ปู่
ลอยขึ้นมาเลยที่แรกงุ่มอีกงุ่มงงจะซื้อเราหรอกคงจะพอสบายหั่นละ ผู้มันนั่นเป็นงูอีหยังว่าซั่นงูอยู่ไสเดี๋ยวนี้ว่าซั่นดอก นั่นเด้นั่นเด้นั่นเด้ขึ้นมาเนาะ ง่วงไป ดำคือลือมากับพี่ละโต
อืม
เป็นเลขศูนย์
ศูนย์ยังปู่
บัดนี้500ขึ้นมาคนอีก
เป็น05
เออ
โอ้
ที่แรกก็บ่เสียโยมหรอก
มีสองตัวเท่านั้นบ่ปู
สองตัวเท่านั้นเห็นนำกัน
ปู่เห็นบ่
เห็นนำกันทั้งสี่
โอ
อืม้
ตัวเก่าบ่นี่
แต่ว่าเป็นสีดำติปู
สีดำ
โอ้เป็นเลขตัวเก่าของปูเพื่อนตัวนี้
อืมเลขตัวเก่าเนาะ
เดี๋ยวจะไปเจียวว่าสีหยังสิขึ้นมา
ถ้าสามตัวตัวได้กับปู่
สามตัวมีบ่ปู
เอาสามตัวฝันมันบ่ออก050น่ะตอนร้อยขึ้นมานำบ่มันจะเห็นผู้เดียวดิ โยมสี่คนเห็นนำกันเบิดดิ050นี่ แม่นยูทูบเบอร์เทียนรถสวนกันบ่สามคันนั่นน่ะนั่นล่ะ
ศูนย์ห้าศูนย์ โอ้
เพิ่นเห็นหมดมันบ่ปู
เห็นนำกันเบิดเลย
เพิ่นก็เลยเขียนเอาตัวเลขไปอาลาดเลยบ่ปู
<laughs> เพิ่นก็ถวายผู้ละร้อย
โอ้
เห็นเลข
เพิ่นเห็นเลขแล้วเพิ่นได้ถวาย
พากันดีใจ
ครับ
พากันไป หาลอตเตอรี่ข้างในผู้เฝ้าไปก็ยังนี่
อืม
050ใช่ไหมปู่
เห็นกัน05ตัวเดียวขึ้นมา
โอ้
ที่ได้เห็น 05
เห็นคู่เดียว
เห็นคู่เดียว05
ที่แรกเห็นขึ้นมาศูนย์ก่อนหาขึ้นมาน้ำก้น
พี่แดง
ครับโอ
คนพวกว่ามัน้งูบ่ว่าซั่นบ่มันงูงูหยังเย็นนั่น
ฟัง อืม
ขึ้นมาน้ำกันเห็นน้ำกันเบิดทั้ง
เออ
สี่เลยบ่นี่
โอ
ไม่เห็นผู้เดียว
้
ค่ะ
เออ
นมัสการด้วยครับ
อ้าวเจริญพรก่อนหมด
เพิ่นได้เลขแล้วเพิ่นถวายผู้ละร้อยแล้วเพิ่นก็เลยไปซื้อเลยติปู่
โยมสิมานี่ละ ก่อนหมดโยมสิมานี่ละ
อืม
เห็นนี่หยังล่ะปูเดี๋ยวนี้พวกน้อยก็น้อยคือมาคือว่าเห็นโลดโพโลโลด
เลข
โปโลว่าซั่น
อายุทูบเบอร์สามพ่อแม่ทีมงานพ่อสบายแม่มาสามคนแม่ต้องคนเจนบ่
ที่
เออ เพิ่นเห็นโปโลอยู่ไส
เห็นศูนย์ขึ้นมาก่อนเลยติดแล้วเราทวงเอางูงูงูปูงูอีหยังว่างูอยู่ไสมันมีงูนะวะ
เออ
อืม
พอไปเบิ่งมัน เป็นเลขศูนย์ขึ้นมาแต่ว่าคล้ายๆงูบ่แม่นมันเป็นเลขศูนย์ขึ้นมา
ปู่เป็นคนเห็นเลย
เห็นนำกันเบิดเลยทั้งสี่
โอ้เขาเลยถวายผู้ละร้อย
ครับ
ไปซื้อเลขอักลาดฟ้าวไปบอกวื้อเลยติ
สิแม่นตัว
ปาด
บัดนี้หาขึ้นมากูนี่ดิ
โอ้
เอาเงินร้อยแรกเงินล้านบัดนี้
ทางแค่นี่แม่บ่แม่นเห็นแต่ฉันเด้โยม
ครับ
050 บ่ปู่
ครับผม
เห็นเบิดทั้งโยมสี่คนเห็นนำกันเบิดน่ะ
โอ้
ปู
05นี่นะ
ข้าน้อยมันก็มาอันสายาปูนมันสายาปูแพร่กลางน้ำบ่ปูน
แม่นพระครูปีรวัตรลอนเลวนารามล่ะ
บ่โอ้
เอาชัดๆนะปู่
วีรวัฒน์
ช้า
ผู้
พระครูปีรวัตรล่อนเรวนาราม
สุดยอด
ปี
วีรวัฒน์
ฟังแล้วคือมวนแท้ล่ะปูแต่ว่าคันเว้าซ่าๆเนี่ยปีละวัด ล่อนเล่วะลาราม
อันนี้สงวนลิขสิทธิ์ความซื่อนี่ ผู้ใดไปทำเช่นเลียนแบบ
0550นะครับเลขปู่เนาะ
จับเลย
ห้ามเลียนแบบ
ปูเห็นเป็นตัวใดก็ปูที่ว่าเมื่อกี้นี่ผ่านหู
บ่เห็นแต่ฉันผู้เดียวเด้โยมสี่คนเห็นนำกันเบิดแต่ว่าโยมเลยเห็นก่อนเลย
ครับเห็นเป็นตัวใดล่ะครับ
อืม
เลขศูนย์ร้อยขึ้นมาก่อนบัดนี้โยมยูทูบเบอร์เลยควงเอาปูมันงูอีหยังซั่นงูอยู่ไสดอกบ่มีงูดอกว่า
ปู
ค่ะ
ไม่งูไปเบิ่งมัน เป็นดำๆขึ้นมาแต่ว่าเป็นตัวคืองูนี่ล่ะเพิ่นเลยพวกว่างูน่ะมันบ่แม่นมันเป็นเลขศูนย์ขึ้นมา บริมวยบ่พอ30วินาทีกับเลขห้าขึ้นมานำอีกเนาะ
สั่นตัว อีหยังยังว่าจะได้สร้าง
ก็เลยเป็น0กับ5
แม่น
0กับ5
เออ
มาอีกตัวบาทนี่
งวดเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ปูให้ตัวใดปู
หกก็ให้งวดเดียว
685
685
เออ
เอาแสดงว่าถือกสามตัวซะสั่น
สามตัวแล้ว
ปาดมื้อนี้ต้องงวดตัวนี้
บ่มันตัวบ่ได้ฝันอันนี้
ผมบ่ได้ฝันหังเห็นผู้โลกกันมาเลย
แม่น
เสียงหยังทั้งนั้นอีก
เห็นศูนย์
05
05
อืม
ปาด
แต่อันนี้บ่แม่นฉันเห็นก่อนนะโยมเห็นก่อนเลยเถอะไป
สามตัวใน050บอกค่ะปู
กราบนมัสการค่ะของกมาบ่ท่านหมู่
บ่
050
เมื่อวานนี่ผู้ใดผู้ไรเอาหน้าออก โทรมาจากประเทศนอกเพราะเอาไทยหน้าเพิ่นออกว่าท่านเมื่อวานนี่
ค่ะ
อืม
เพิ่นบ่ได้ร้อยดอกปู
บ่ได้ลอย
พอดีปูฤาษีเพิ่นก้มลงต่ำบอกเพิ่นนี่เด้อ
เออ
มันก็ติดอยู่สุกล้องละ
เออ
มันพลาดไปจ้าปูบ่เป็นหยัง
ขอโทษขออภัยปู
ขอโทษค่ะ
เออบ่เป็นหยัง
นมัสการเนี่ยปู
เอา
เจอตัวจริงเสียงจริงนะครับ ปูสามตานะครับ
เป็นนั้นมันก็พลาดพลั้งไปแล้วธรรมดา
ปูฤาษีสามตา
อืม
ใครเข้ามาเดี๋ยวรอสักครู่เด้อพี่น้องนะคะสำหรับตัวเลข
เพิ่นก็ยังว่าไว้เนาะ
มองนี้มีสัญญาณบ่
นี่ครับ
ความพลาดพลั้งของคนมันก็บ่ธรรมดาเพิ่นก็ยังว่าไว้อยู่โยมเอ้ย
สามตัวสี่งวดติดใช่ไหมครับปู
นกเอ๋ยนกจิ้งโครงหลงกระโพงนกเอี้ยงเถียงเจ้าของไว้เอียงไว้เอียง
ตั้งนำแน่
อืม
เถียงเจ้าของเขาว่าหน้าไม่อายแต่นกยังรู้ผิดลังนักปราชญ์ย่อมพังไม่แม่นหมาย รู้ผิดให้รับผิดชอบจะแพ่งพายทีหลังจงจำไว้จะพังเอ้ยเพิ่นก็ยังว่าอยู่เนาะ อันหลังก็อย่าพลาดพัง
สาธุสาธุ
ตั้งแต่สี่ขาโดเรียงยังเสียลมเนาะภาษายังสองขา
จังค่อย
เนาะ
ครับ
ฟังเด็กจากปูเด้อจ้า
สามตัวสี่งวดติด งวดนี้จะเป็นงวดที่ห้าใช่ไหมครับปู
แต่สิไปยังสั่นตัวโยม พออยู่นี่เพิ่นก็มาเขากับพุ่มกับเทพบุตรเทวดากับเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นก็สิเครื่องปูใหญ่ก็มาแตะคุณแน่เพิ่นก็สิพาเฮ็ดพาสร้างเพิ่นอีโตนศาลาก็บ่มีไฟก็บ่มีน้ำประปาก็บ่มีหิวน้ำสาเข้าห้องน้ำ
ครับ
คุหิวเขาเอา อันนั้นเฮ็ดโซ่ไว้ซื้อได้ใส่บ่ได้เด้บ่มีไฟฟ้าบ่มีแสงเงินอาทิตย์พร้อมญาติโยมก็ได้FC ก็ได้ มาเบิ่งกับตาโลด บ่ไกลดอกบ้านโนนน้ำแทงตำบลตุ้มเสาอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดร
ครับผม
ห่างจากอำเภอพิบูลรักษ์นี่ก็บ่มัน
ห่างจากบ้านแดงอยู่ประมาณจักโล
4-5 โลนี่ซั่นตัว
5 โล
ประมาณนี้ล่ะสูงสุด5 โลจากพิบูลรักษ์มานี่
ก็คือ วันนี้ก็เอาเลขงูไปก่อนนะปู่เนาะใช่งูไหมครับปู่
มันบ่แม่นงูจะเป็นอีหยังแต่ว่ามันอยู่ในน้ำเนาะ
ครับ ตัวใหญ่ขนาดไหนครับปู่
เฮาก็สิ
เท่าแขนได้ไหม
บ่ทำนิ้วมือนี่ล่ะแต่มันเป็นกลมๆขึ้นมาเป็นเลขศูนย์ขึ้นมาเลยนะลอยขึ้นจากน้ำเลยนะ
เป็นตัวเลขขึ้นมาเลยใช่ไหมครับปู่
เป็นตัวเลขเลย
05เหรอครับปู่
05ขึ้นมาศูนย์ขึ้นมาก่อนแล้วก็หาน้ำกันขึ้นมา
โอ้
โยมเห็นก่อนทำได้เลย
โอ้
เอาปูมันก็สิมา
เออทำไมเป็นตัวเลขเนาะ
685ก็ได้นะน้ำดิ
685ก็ได้ในน้ำ
โอ้
งวดนี้มา05เหรอครับปู่
ขึ้นมาจะขึ้นมาเร็วเลยเด้
แต่ไม่ใช่ฝันเนาะ
บ่โอ้ยโยมเห็นก่อนแต่บ่ฝันเห็นสี่โยมสี่คนไง
โอ้โห
เห็นกันเบิดไงมันผู้หนึงผู้เดียวดิ
เห็นหยังปู
เห็นศูนย์กับห้าร้อยขึ้นน้ำกลางแพยูทูบเบอร์ที่ผ่านกระบวนโยมเมื่อกี้เราสามขั้นพอสบายน่ะ
เห็นอยู่ในน้ำบ่ปู
เห็นในน้ำ